นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขออาราธนา พระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า มาแสดงเพื่อโปรดให้ญาติโยมนั้น ได้สติและได้ปัญญาได้ความรู้เพื่อแก้ไขหรือว่าไว้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพื่อความเป็นมงคลกับตนเอง ความเป็นมงคลนั้นหมายถึง เหตุแห่งความสุข และเหตุแห่งความเจริญทั้งหลาย ทั้งในปัจจุบัน และในอนาคต มงคลจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นมาจากบุญบารมี ความดีต่างๆที่ญาติโยมสาธุชนทุกคน ที่ได้ทำแล้วอย่างเช่นวันนี้ที่ญาติโยมสาธุชนทุกคนนั้น ได้มาร่วมกัน รับศีล ร่วมกัน สวดมนต์เพื่อบูชาคุณของพระรัตนตรัยและทำสมาธิภาวนาสิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นมงคล ให้ความสุข ให้ความเจริญกับญาติโยมทุกๆคน และวันนี้ อาตมาภาพจะแสดงเรื่องสิ่งที่เกิดสิ่งที่ทำและให้เกิดบารมีจะมีสามประการใหญ่ๆประการแรกเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับทานก่อให้เกิดบารมีแก่ผู้ที่ได้กระทำ ประการที่สองก็คือศีล ถ้าใครรักษาศีลแล้วก็เกิดบารมีประการที่สาม การภาวนาก็คือการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิทำจิตใจให้เจริญนี่ก็เป็นบารมี และทานนั้นถือว่าเป็นบารมีขั้นต้น ศีลนี้ถือว่าเป็นบารมีขั้นกลางเพราะยากกว่ารักษายากกว่าการให้ทาน ส่วนภาวนานั้นเป็นบารมีสูงสุดเพราะทำได้ยากกว่าการให้ทานรักษาศีลและทานนั้นก็ยังให้ผลก็คือทรัพย์สมบัติแก่ผู้กระทำ ส่วนศีลนั้น ก็ให้รูปสมบัติแก่ผู้ที่รักษา ส่วนภาวนานั้น ก็ให้ปัญญาสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแก่ผู้ที่ได้กระทำทีนี้ทานนั้นก็จะมีหัวข้อย่อยมากมายหลายประการทานจะมีหลายอย่างเอาตั้งแต่ทานทางกาย ทานทางวาจา ทานทางใจ ทานทางกายนั้นก็คือเราใช้กายประกอบความดีอย่างเช่นทานคือการให้สิ่งที่เราให้เกิดประโยชน์กับบุคคลอื่นนั้นเขาเรียกว่าทาน แต่ว่าสิ่งที่เราให้แล้วไม่เกิดประโยชน์กับบุคคลอื่นอย่างเช่นเราให้เงินกับบุคคลที่ติดสุรายาเสพติดต่างๆอันนี้ไม่จัดเป็นทานเพราะให้แล้วไม่เกิดประโยชน์กับผู้ที่รับและก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเรา แถมยังเกิดโทษกับคนที่เราให้ไป แล้วเกิดโทษกับตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะให้ทานอะไรก็ตาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้ใช้สติและปัญญาพิจารณาก่อนว่า เราจะให้ทานกับใครนั้นให้อะไรหรือว่าให้แล้วเกิดโทษกับสังคมเกิดกับส่วนรวมหรือเปล่าอย่างเช่นเราคนมาขอเงินเราไปกินเหล้าหรือยาเสพติด ถ้าเขาเมาแล้วเกิดความฟุ้งซ่านเกิดการเพ้อเกิดความหวาดระแวง ไปฆ่าคนอื่นไปทำร้ายพ่อแม่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานหรือลักทรัพย์เป็นต้นทานที่เราให้นั้นก็เกิดโทษกับตัวเราเกิดโทษกับผู้รับเกิดโทษกับคนอื่นเรียกว่าให้ทานอย่างนี้ให้ทานโดยขาดสติปัญญาให้ทานโดยเกิดโทษทานที่เราจะทำแล้วไม่เกิดโทษนั้นก็คือเราให้แล้วไม่เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่น ให้แล้วไม่เกิดความเดือดร้อนกับตัวเราเอง พุทธเจ้าทรงสอนให้ทานกับคนใกล้ตัวก่อนแล้วก็แผ่ขยายออกไปอย่างเช่น ญาติโยมก็ให้กับคนในครอบครัวก็คือให้ทานกับพ่อแม่ก่อน ด้วยการให้ข้าวปลาอาหารดูแล พ่อแม่ด้วยการให้พ่อแม่อิ่มหนำสำราญพ่อแม่ชอบกินอะไรก็ตามเราก็หาอาหาร สิ่งที่ท่านนั้นชอบนี่เรียกว่าให้ทานกับคนใกล้ตัวก่อนหรือว่าให้ทานกับลูกกับหลานญาติพี่น้องเป็นต้นหรือว่าสัตว์เดรัจฉานที่เราเลี้ยงไว้อย่างเช่น หมาแมวเราก็ดูแลเอาใจใส่หมาแมวเหล่านั้นด้วยจิตที่เมตตาก็คือ ปรารถนาเห็นสัตว์คนเหล่านั้น มีความสุขทั้งทางกายทางใจไม่มีความทุกข์เป็นต้นนี่เรียกว่าให้ทานใกล้ตัวคือคนในครอบครัวก่อน แล้วก็สัตว์เลี้ยงก่อนและการให้ทานนั้นมันก็จะมีอานิสงส์ผลบุญบารมีที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นเราให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน100 ครั้ง ก็เท่ากับ ให้ทานกับคนที่ไม่มีศีล1 ครั้งไม่ได้ เราให้ทานกับคนที่ไม่มีศีล100 ครั้ง ก็เท่ากับให้ทานกับคนที่มีศีล1 ครั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ทานแล้วเราควรพิจารณาด้วยสติปัญญาเพื่อเงินทองที่เราเสียไปหรือสิ่งของที่เราให้ไปนั้นจะได้เกิดมรรคเกิดผลเกิดบุญเกิดบารมีมากที่สุดและการให้ทานก็มีทั้งการให้ข้าวปลาอาหาร หรือบริจาคทรัพย์ ให้กับวัดวาอารามต่างๆเพื่อไปบูรณะวัดวาอาราม หรือบริจาคทรัพย์เป็นค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าบริจาคทรัพย์ให้กับตามโรงเรียนต่างๆหรือบริจาคให้กับสถานพยาบาลต่างๆเช่นโรงพยาบาลหรืออนามัยเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ทำแล้วได้ประโยชน์ได้ผลได้บุญบารมีมากเพราะว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์วัดก็เป็นสาธารณประโยชน์เพราะว่า ให้ญาติโยมนั้น มาจากกิจกรรมในวัดอย่างเช่น งานศพบ้างงานบวชบ้างหรือเลี้ยงพระบ้างตามกิจกรรมส่วนรวมบ้าง หรือว่าสถานพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลก็รักษาคนป่วยให้หายป่วยหรืออนามัยก็เหมือนกันโรงเรียนก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นสถานที่ให้ประโยชน์ก็คือให้ความรู้กับนักเรียนต่างๆเป็นต้นเพราะฉะนั้นทานที่เราให้กับสิ่งเหล่านี้สถานที่เหล่านี้ถือว่า ให้กับสาธารณประโยชน์เป็นบุญมากเป็นบารมีมากแม้แต่การที่เราให้เสื้อผ้า กับ คนยากจน ก็เป็นทานทานคือการให้ทุกอย่างที่เราสามารถให้ได้แล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้รับหรือสังคมส่วนรวมเพราะฉะนั้น ญาติโยมทุกคนในที่นี้ล้วนแต่เคยให้ทานมาแล้วทั้งนั้นให้มากให้น้อยแต่ว่าทานที่เราจะให้นั้นเกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือให้กับสาธารณะ สถานที่ที่เกิดประโยชน์มากแล้วก็ขณะที่เราทำนั้นทรัพย์ของเรา เราหามาด้วย การงานที่สุจริตแล้วให้แล้วเราก็มีความยินดีว่าทานที่เราให้นั้น ให้ด้วยความยินดีแล้วก็ให้ด้วยความเมตตาไม่หวงทานที่เราให้นั้น ถ้าเราให้อย่างนี้ทานนั้นจะมีผลบุญมากแม้แต่ทานเล็กทานน้อยเราให้บ่อยๆมันก็กลายเป็นภูเขาได้อย่างเช่น เราให้วันนี้เราให้พรุ่งนี้เราให้การให้นั้นพระเจ้าทรงแนะนำว่า ไม่ต้องให้มาก เราให้พิจารณาก่อนว่าเรามุดเรามีเงินแสนเราทำเงินเราให้หมื่นไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเรามีเงินหมื่นเราทำ10,000จะเดือดร้อนก่อนที่จะให้ทานเราต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่า เรามีเท่านี้เราทำเท่าไหนดีครอบครัวถึงจะไม่เดือดร้อนที่บ้านมีค่าน้ำค่าไฟ มีค่าเสื้อผ้าค่าข้าวปลาอาหารหรือเปล่า ถ้าไม่เดือดร้อนเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าเดือดร้อน วันนี้เราไม่พร้อมเราก็ยังไม่ต้องทำได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงแนะนำว่า ให้ทำทานด้วยปัญญาและบุญบารมีของเราจะมากและเราจะไม่เดือดร้อนเป็นต้น แม้แต่การให้ส่วนบุญ ก็เป็นทานอย่างหนึ่งอย่างเช่นการที่ญาติโยมได้สวดมนต์ไหว้พระในวันนี้แล้วอุทิศผลบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นญาติเราก็ตาม หรือว่าไม่ใช่ญาติก็ตาม หรือสัมภเวสีต่างๆก็ตาม หรือใครก็ตามเทพพรหมก็ตามสิ่งเหล่านี้ที่ญาติโยมให้ก็ถือว่าเป็นการให้ส่วนบุญเป็นทานและการให้ทานนั้นประโยชน์ของโลกนี้ก็คือทำให้ญาติโยมมีความสุขทั้งกายทางใจและยินดีที่ได้ให้ทานและการให้ทานนั้น ก็เป็นการขจัดกิเลสให้เบาบางลงไปอย่างตัวแรกก็คือ เป็นการขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวในสิ่งของที่ตัวเองมีเพราะว่า คนที่ตระหนี่ถี่เหนียวนั้นก็จะไม่สามารถบริจาคทรัพย์บริจาคสิ่งของได้แสดงว่าคนที่บริจาคทานนั้นเป็นคนที่ตัดความตระหนี่ได้ และก็เป็นคนที่มีเมตตาปรารถนากับผู้อื่น ที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นคนมีจิตใจดีเห็นใครเดือดร้อนก็ช่วยเหลือ และการให้ทานอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ยากที่สุด ก็คือการให้อภัยทาน การให้อภัยทานนี้ให้ยากกว่าทานอย่างอื่นเพราะว่าคนเรานั้นถูกคนอื่นทำให้โกรธ ทำให้เดือดร้อนแล้วทำให้เกิดความทุกข์แล้วเราพิจารณาแล้วให้อภัยเขาได้ ไม่ถือโกรธในการกระทำของเขาได้ ไม่ถือโกรธในคำพูดของเขาได้ และก็ยกโทษให้อโหสิกรรมให้การให้ อภัยทานอย่างนี้ถือว่าเป็นทานที่ให้ยากที่สุด ส่วนทานที่ให้แล้วมีบุญบารมีมากที่สุดก็คือการให้ธรรมะ ก็คือให้คำแนะนำกับบุคคลอื่น ถึงความดีความชั่ว ต่างๆหรือว่าให้ความดีให้ข้อคิด ให้เขาประพฤติปฏิบัติเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็เรียกว่าให้ธรรมะเป็นทานถือว่าเป็นทานที่ให้แล้วเกิดบุญเกิดบารมีมากที่สุดเพราะฉะนั้นและทานทุกอย่างนี้ล้วนแต่ให้ญาติโยมถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่สุคติสวงสวรรค์หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะเป็นมนุษย์ที่ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติก็คือเกิดมามีพ่อแม่ที่มีที่มีทางมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็จะ เกิดในประเทศที่มี การประกอบสัมมาอาชีพที่ดีก็คือไม่ลำบากในการประกอบอาชีพอย่างเช่นไปเกิดในกลางทะเลทรายก็จะไม่ไปเกิดในที่ฐานที่ลำบากอย่างนั้น จะไม่ไปเกิดในสถานที่ร้อนจัดหนาวจัดแม้การให้ทานนี้ไม่ใช่ว่าในพุทธศาสนาอย่างเดียวที่เกิดมรรคเกิดผล แม้แต่ศาสนาอื่นไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์อิสลามก็ตามฮินดูก็ตาม เขาให้ทานก็เกิดมรรคเกิดผลเหมือนกันแต่ว่ามรรคผลหรือผลบุญบารมีนั้นจะมากน้อยอยู่ที่ว่าผู้รับนั้นด้วยว่าผู้รับเอาไปใช้ทำประโยชน์มากน้อยขนาดไหน หรือว่าผู้รับนั้นมีคุณธรรมความดีมีศีลประพฤติปฏิบัติความดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นผลของการให้ทานถ้าเราให้กับผู้ประพฤติปฏิบัติดีมีศีลผลบุญผลทานนั้นก็มากนี่คือทานเพราะฉะนั้นทานจึงให้เรียกว่าให้ทรัพย์สมบัติแก่คนทุกๆคนทุกศาสนาที่ได้ทำไว้เกิดมาย่อมมีความร่ำรวย ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติทุกคน ต่อไป ศีลนั้นให้รูปสมบัติก็คือใครที่รักษาศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามย่อมทำให้บุคคลนั้นมีรูปสมบัติอย่างเช่นรูปร่างสมส่วน ผิวพรรณดีหน้าตาดีเสียงดียกตัวอย่างคนรักษาศีลข้อแรกก็คือข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์นี้ก็ทำให้บุคคลนั้นมีรูปสมบัติก็คือเกิดมา จะมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ร่างกายแข็งแรง ไม่ตายก่อน อายุอันควรคือตายไม่ตายก่อนอายุไขที่เขากำหนดไว้ที่เรียกว่า ให้รูปสมบัติหรือว่ารักษาสิ่งที่สองข้อที่สองก็คือไม่ลักทรัพย์ของใครนั้น ก็ให้รูปสมบัติแก่คนที่รักษา สิ่งข้อที่สองได้ว่าก็จะเป็นคนนั้นเกิดมาสามารถรักษาทรัพย์สมบัติของตนเองไม่ให้เกิดอันตรายจากการพนัน ไม่เกิดอันตรายจากไฟไหม้ ไม่เกิดอันตรายจากโจร ไม่เกิดอันตรายจากน้ำท่วม ไม่เกิดอันตรายจากเพศภัยต่างๆเป็นต้นนี่คืออานิสงส์ของสิ่งข้อที่สอง ส่วนสิ่งข้อที่สามก็คือถ้าไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็ให้รูปสมบัติก็คือเกิดมา จะมีบริวารญาติมิตรที่เชื่อฟังก็คือพ่อแม่ ลูกหลานญาติมิตรสนิทมิตรสหายต่างๆพูดคุยกันก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ส่วนสิ่งข้อที่สี่ไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบนั้นก็ให้รูปสมบัติแก่ผู้รักษาก็คือเกิดมาวาจาของคนนั้น พูดออกไป คนจะให้ความเชื่อถือพูดออกไปจะมีความไพเราะจับจิตจับใจเราสังเกตดูว่านักร้องบางคนร้องเพลงมามีแต่คนอยากฟังเกิดมาจากที่เขาได้รักษาศีลในข้อที่สี่ไว้และบุคคลบางคนพูดออกมามีวาจาไพเราะพูดออกมาชุดน่าชวนฟัง นี่ก็คืออานิสงส์ของสิ่งข้อที่สี่ ส่วนสิ่งข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุราเมรัยยาเสพติดต่างๆนั้นก็ให้ลูกสมบัติแก่ผู้รักษาก็คือเกิดมา จะมีปัญญาเฉลียวฉลาดไม่ฟั่นเฟือนไม่เป็นบ้าไม่หลงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็คือมีปัญญาจะได้ยินก็ตามจะได้ฟังก็อะไรก็ตามสามารถจดจำได้แม่นยำเรียนก็สามารถ จดจำได้เกรดดีๆสามารถเรียนจบได้เกรดดีเป็นต้นประพฤติปฏิบัติธรรมก็สามารถเข้าใจถึงธรรมนั้นได้โดยง่ายนี่เรียกว่า ศีลให้รูปสมบัติที่แตกต่างกันไป ก็คือมีอานิสงส์ให้รูปก็คือให้รูปสวยรวยให้รูปสวยหน้าตาดีรูปร่างดีแล้วก็มีเสียงวาจาไพเราะเป็นต้นนี่เรียกว่าอานิสงส์ของศีล ให้รูปสมบัติส่วนภาวนาก็จะให้ปัญญาสมบัติคำว่าภาวนาก็คือการทำใจของตนเอง ให้ดีขึ้นเจริญขึ้น ก็จะมีหลายอย่างอย่างแรกเลยก็คือการตั้งใจสวดมนต์ที่ญาติโยมทุกคน ได้สวดไปแล้วนั้นเป็นการบูชาคุณ ของพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรม บูชาคุณของพระอริยสงฆ์ ก็เป็นการเจริญภาวนา หรือว่าการที่ญาติโยมนั้นได้ทำสมาธิฝึกจิตฝึกใจของตนเองให้มีความสงบ ฝึกจิตฝึกใจของตนเองให้มีความเมตตา อย่างเช่นบางญาติโยมบางคนนั้น อาจจะเคยโกรธง่ายโมโหง่ายก็ฝึกจิตฝึกใจของตนเองให้มีเมตตาปรารถนาดีกับเพื่อนมนุษย์หรือคนรอบข้าง หรือปรารถนาดีกับสรรพสัตว์ทั่วไป จนความโกรธที่มันเคยเกิดขึ้นง่ายๆก็เกิดขึ้นยากบรรเทาเบาบางลงไปนี่ก็เรียกว่าภาวนาคือทำจิตใจของตนเองนั้นให้ดีขึ้นเจริญขึ้นหรือว่าบุคคลบางคน อาจจะมีความอดทนน้อยเราก็ฝึกใจของเราให้มีความอดทนมากขึ้นด้วยการพิจารณาว่าความอดทนนั้นสามารถทำให้สำเร็จกิจทุกอย่างแม้กระทั่งการประกอบอาชีพหรือการสวดมนต์ไหว้พระก็ตาม หรือการอะไรทำอะไรก็ตามล้วนแต่ ต้องมีความอดทนทั้งนั้นเพราะโบราณนักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า ความอดทนนั้นเป็นมนต์ขลังของผู้ชนะ ในสมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้คนที่ประสบความสำเร็จได้ ส่วนมากล้วนแต่ มีความอดทนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการที่ญาติโยมได้ฝึกใจให้มีความอดทนขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นการเจริญภาวนา หรือว่าฝึกจิตใจของตนของญาติโยมเอง ให้รู้จักคุณธรรมความดีต่างๆเพราะคุณธรรมความดีต่างๆนั้น มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์เราไม่สามารถประพฤติปฏิบัติได้หมดแต่เราพิจารณาถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เราสามารถประพฤติปฏิบัติได้ง่ายๆก็คืออย่างแรกพิจารณาถึงความโกรธให้มันลดน้อยลงไป พิจารณาถึงความโลภอยากได้ให้มันน้อยลงไป พิจารณาถึงความหลงให้มันลดลงไป พิจารณาถึงความอดทนให้เพิ่มมากขึ้น พิจารณาถึงความเมตตาว่าเราควรมีเมตตาก็คือปรารถนาดีกับผู้อื่น พิจารณาว่าให้เรามีความกรุณาคือสงสาร กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นต้น พิจารณาให้มีมุทิตาก็คือปรารถนาดีกับเพื่อนมนุษย์ หรือว่าคนรอบข้าง ในเมื่อเพื่อนมนุษย์หรือคนรอบข้างที่เรารู้จักก็ตามไม่รู้จักก็ตามประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็อนุโมทนายินดีด้วย หรือ ฝึกจิตของเราใจของเราให้มีอุเบกขาคือการวางเฉยนี้เมื่อผู้อื่นประสบความทุกข์ประสบความเดือดร้อนเราไม่สามารถช่วยเหลือหรือแก้ไขได้เราก็พิจารณาจิตใจของเราให้มีอุเบกขาคือวางเฉยไม่ดีใจในเมื่อเขาประสบความพินาศหรือความวิบัติ แล้วก็ ไม่ซ้ำเติมเขาเป็นต้นที่เรียกว่าฝึกจิตฝึกใจของเราให้มีคุณธรรมมากขึ้นเราก็จะได้ปัญญาสมบัติทั้งในปัจจุบันและในอนาคตและการฝึกจิตฝึกใจของเราให้มีปัญญาแล้วนั้น เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่ทำให้ญาติโยมนั้นเกิดความทุกข์ได้เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทุกปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เกิดมาจากเหตุเราก็พิจารณาถึงเหตุนั้นว่าเกิดมาจากอะไร แล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขด้วยปัญญา หรือเจริญภาวนาว่าญาติโยมทุกคนรวมทั้งอาตมาด้วย มีความแก่เป็นของธรรมดาทุกคนล้วนแต่ไม่สามารถหนีจากความแก่ไปได้ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้พอเราแก่ตัวเราก็จะยอมรับได้ไม่ทุกข์เพราะความแก่นั้น แล้วก็พิจารณาว่าคนทุกคนนั้น ต้องมีการสูญเสียพลัดพรากจากคนที่รักจากสิ่งที่รักทุกคน ก็คือเราจะต้องมีญาติของเราตายจากไป ไม่ว่าพ่อแม่บุตรหลาน หรือตายก่อนเรา หรือไม่เราก็ตายก่อนพ่อแม่ หรือตายก่อนบุตรหลานเหล่านั้นหรือว่าสูญเสียทรัพย์สินต่างๆ อาจจะเป็นบ้าน เงินทองสิ่งของต่างๆถ้าเราพิจารณาอย่างนี้แล้วเวลาเกิดความสูญเสียเราก็จะไม่เสียใจมากก็จะไม่ทุกข์มากแต่ถ้าเราพิจารณาบ่อยๆแล้ว ความทุกข์ความเสียใจก็จะไม่เกิดขึ้นได้เพราะเราเตรียมรับกับความเป็นจริงเหล่านั้น หรือพิจารณาว่าเราต้องตายคนทุกคนต้องตายแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่ประมาท ในวัยบางคนนั้นยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงอยู่อาจจะประมาทได้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราดูข่าวตามโทรทัศน์บ้างตามสื่อโซเชียลต่างๆบ้างหนุ่มสาวก็ตายกันเยอะตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บบ้างตายเพราะอุบัติเหตุบ้าง ตายเพราะผิดธรรมชาติบ้างเป็นต้นเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องแก่อย่างเดียวถึงตายได้เพราะฉะนั้นเราพิจารณาอย่างนี้แล้วชีวิตของญาติโยมก็จะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมความดีต่างๆหรือว่าใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่เหล่านั้นให้สมบูรณ์ก็เกิดบุญเกิดกุศลหรือว่ารีบสร้างบุญสร้างกุศลไว้ให้กับตนเองอย่างเช่น ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหรือทำความดีต่างๆความดีต่างๆที่ทำแล้ว ก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ภาวนานี้จึงถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง และก็เป็นบุญบารมีอย่างยิ่งเทศนาวสาเน ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบุญกุศลความดีต่างๆ ที่สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ได้ทำกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่รับศีลห้า ตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระ ทำเจริญภาวนา ตั้งใจแสดงความธรรมอยู่นี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีทั้งนั้น บุญกุศลความดีทั้งหมดนี้จะตอบสนองให้ญาติโยมทุกคนนั้น ถึงพร้อมด้วยความสุขกายสุขใจ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตกาลเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้